ที่จังหวัดกำแพงเพชรพลตรีสุปัญญาวิไลรัตน์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามร้อยสิบเข้าเยี่ยมนายเอี้ยงนาคสิงห์อายุหกสิบแปดปีทหารผ่านศึกนอกประจำการที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดหมู่ที่สิบสี่ตำบลโพทองอำเภอปางศิลาทอง นายเอี้ยงเคยร่วมรบในสงครามสมรภูมิเขาค้อและบาดเจ็บขาพิการจากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศชาติด้วยความเสียสละ ปัจจุบันอาศัยอยู่กับนางบุญชูนาคสิงห์ผู้เป็นภรรยามีอาชีพรับจ้างเก็บมันสำปะหลัง โดยคณะได้มอบผ้าห่มเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในชีวิตประจำวันพร้อมกับรถวีลแชร์สำหรับผู้พิการ นอกจากนี้พลตรีสุปัญญายังได้หารือกับองค์การทหารผ่านศึกจังหวัดตากถึงการเตรียมการสร้างบ้านพักอาศัยให้กับนายเอี้ยงเพื่อให้เกิดความมั่นคงเนื่องจากบ้านที่พักอาศัยอยู่ในปัจจุบันมีสภาพชำรุดทรุดโทรมที่สำคัญนายเอี้ยงยังเป็นผู้ได้รับผลกระทบในกรณีเรียกคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคนชราคิดเป็นเงินรวมกว่า ห้าหมื่น บาท สาเหตุเนื่องจากนายเอี้ยงค่ะได้รับเงินช่วยเหลือจากองค์การทหารผ่านศึกเดือนละ สามพัน ต่อมาได้รับเบี้ยคนพิการและเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จนกระทั่งกรมบัญชีกลางตรวจสอบพบว่านายเอี้ยงได้รับเงินช่วยเหลือซ้ำซ้อนกันจึงมีการแจ้งให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรียกคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่รับไปทั้งหมดหลังทราบข่าวทางกองทัพบกจึงได้ให้กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สี่เข้าช่วยเหลือในเบื้องต้น และในวันนี้ได้มอบหมายให้มณฑลทหารบกที่สามร้อยสิบเข้าช่วยเหลือดูแลเพิ่มเติมซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกที่ให้ความสำคัญกับการดูแลทหารผ่านศึกผู้เสียสละปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติจนได้รับบาดเจ็บพิการเป็นไปตามเจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารบกที่ห่วงใยทหารทุกพื้นที่ของประเทศ มอบหมายให้หน่วยทหารเข้าไปดูแลช่วยเหลือในลักษณะจิตอาสารูปแบบต่างๆบนพื้นฐานของปัจจัยสี่และปลูกฝังให้สังคมไทยมีความเกื้อกูลเอื้ออาทรต่อกัน
จะขอบคุณกองทัพบก ที่ได้มาช่วยเหลือผมวันนี้ นะทั้งนักข่าวอะไรก็ช่างที่ว่ามาเนี่ยผมพูดไม่ไม่เป็นนะนะ ก็จะขอบคุณอย่างสูงเลย ทั้งทีมงานทุกคน ที่มาวันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนแหละครับ ที่ไม่ทิ้งผม คือถึงจะถึงกับขาพิการแต่ใจจะไม่พิการต่อไป จะสู้ครับ
ข้อมูล มาบอกให้กับปู่เอี้ยงได้ทราบได้คลายกังวลว่าทางรัฐบาลทางกระทรวงกลาโหม ทางผู้ใหญ่ หลายๆท่าน กำลังช่วยเหลือและ ลดปัญหาเรื่องนี้อยู่เพื่อให้ คุณปู่เอี้ยงเนี่ยได้คลายความวิตกกังวล ที่จะต้องใช้หนี้นะครับซึ่งทุกๆส่วนก็ช่วยกันซึ่งจากพูดคุยแล้วปู่เอี้ยงก็คลายคลายความกังวลลงไปได้มากจากในช่วงที่ผ่านมาจะต้อง ให้ลูกหลานไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อมาใช้